การตายสุดพิศวง เงื่อนงำที่ยังค้างคา คดีฆาตกรรมที่ยังเป็นปริศนา แม้ไร้ซึ่งพยาน ก็ไม่มีใคร จะหนีพ้นเงื้อมือความทรงจำของเหยื่อไปได้ 6 ซีรีส์สืบสวนชื่อดังสุดล้ำ กับการพลิกโฉมหน้าวงการวิทยาศาสตร์ครั้งใหญ่
Welcome to the Stitchers program.
ความทรงจำที่ถูกซ่อนไว้ จะมาไขคดีสยองสุดลือลั่น จนคุณคาดไม่ถึง Stitcher สืบเป็นสืบตาย ทุกวันอาทิตย์ เวลา 18:15 น.เป็นต้นไป อาทิตย์ที่ 20 มีนาคมเสนอเป็นตอนแรก
Nobody is stopping them.
เปิดแฟ้มคดีพร้อมกัน ที่นี่โมโน 29
เออๆ